แทแท้แท้
โอ เป็นไปต่างเนาะซุมื้อเนาะ เดาแยะเดาแยะเนาะซุมื้อนี่
มาพอกันเด้อ มาพบเจอที่วังสิงคอนตอนร่ายรำพี่มาสอนงานปู่สิงคอนไม่ลืมวาจา ดีใจหลายเด้อ ได้พบเจอเธอเข้ามาหา เหมือนดังสายแน่นนำพา นา ไงวันไหว คู่ทัดแท้ทัดแท้ทัดแท้ทัดทัดแท้ทัดแท้ทัดแท้
โอ
ทัดทัดแท้
้ เป็นไปต่างเนาะซุมื้อเนาะ เดาแยะเดาแยะเนาะซุมื้อนี่
มันบ่ได้บ่พอ
แต่ถ้าพัดล่ำเป็น ตุ๊ดเป็นกระเทยนี่แต่เป็นไปทั่วเนาะเต้ยธนูศักดิ์เนาะ
มันต้องสมบทสมบาทเด้พอ
มันบ่
แม่มันต้องสมบทสมบาท
ร้องเพลงก็ร้องเพลงผู้หญิงมาหั่นน่ะ
เราเพลงผู้หญิง
มาพ้อกันเด้อกับเพลงของน้องบิว
บิวจิต กับ
แต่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 นี่ก็เป็นสิริพร
นั่นบ่
โอ้ยลืมเพลงผู้ชายมันเนาะมันเนาะคักบ่บัดนี้
ลืมเพลงผู้ชายแล้วเขาต้องให้สมบทสมบาทที่พอให้เล่น
เออ แม่นบ่
แมน
เอามันก็สมอยู่ย่ำถึงถึงในเวทีน่ะมันสมโลด
เออเออ
แต่ว่าอยู่ทางใต้เวทีก็เป็นแม่นนะติ มันมันมันติดมาจากทางเวทีติบัดนี้
มันไหนบ่พอมันไหนบ่มันไหนบ่
ฮะ เอามันก็ได้ฟิลอยู่หั่นคืออยู่ เออแต่ว่าอย่าคือไปตลอด
ได้บ่
เออ เอานั่นเจ็บแล้วแท้ของแม่
แล้วแล้วแต่ว่า
เด้
มันหลายอย่าง
ป้าตัวเตยทุนศักดิ์ก็เป็นของหลายซุมื้อเนาะ อืมเอาคือว่าเฮ็ดมี
เตรียมพร้อมซุมือ
คือมาฟิลนั่นฟิลนี่แท้ซุมื้อนี่ฟิลหยังแน่ก็ซุมื้อนี่
มามาซุมือมาเป็น
เพิ่น
มือนี่ก็มาเป็นพี่จินตลา
เพิ่นหยังก่อตีมติให้หยังก่อคือ
ตีมมาเป็นตีม
เออ ป้าจินตลาพูดลาบนี่
จินตลาพูดลาบ
นั่นบอกแล้วว่ามันเป็นแต่ผู้หญิง ใจมันไปทางพุ่นหมดแล้วอยู่นี่แล้วเบิ่งช่อง
เขาต้องให้คน
หือ
ติดตามเขาตลอด
ได้บ่
แมนช่วงนี้เขามีคำเรียกร้องมาเลยว่า
เต้
มื้ออื่นสิเป็นหยังมื้ออื่นสิเป็นหยังมื้ออื่นสิเป็นหยังตลอดเลยช่วง้นี้
โอ เขาเรียกร้องมาติ
เขาเรียกร้องมา
โอ้ยพอไปติดตามเลยแสดงว่าอืมแสดงว่า
แต่ว่าเขาให้เป็นบิวทุกมือตลอดเวลา
ฮะ
เยอะเขาให้เป็นบิวแบบเพลงใหม่เพลงเพลงบิวใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาช่วงนี้
เต้ เออ
แมนค่ะ
เอามีบีเพลงใหม่มาเนี่ยก็เอาเพลงบิวเลยเห็นบ่
ก็เลยเฮ็ดล่าสุดก็เลยเฮ็ดเพลงกันพอแต่ง
เพลงไหนอ่ะ
นี่เพลงกัน ปู่วังสิงขอนนี่
อ๋อ อ่าบอกรักที่วังพุทธสะดุด
บอกรักที่วังพุทธสะดุดรักที่วังสิงที่วังน้ำเย็น
สะดุดรักที่วังน้ำเย็น เออมันเขามันเขาบรรยากาศพอดี
แมน มันเข้าบรรยากาศพอดี
อ่ากระแสกระแสกระแสกำลังมา
กระแสกำลังมาเพลงนี้เพลงนี้ม่วนเพราะว่าพี่แตวสุจิตตากับร้องเทิงเวที
อืม เต้ เออเอาสิ มีมื้อตีไหนมื้ออื่น
มื้ออื่นยังบ่ทันคิดแต่ว่าสิกระซิบพ่อเบาๆว่าผู้ใดเป็นคนคิดให้ฮู้บ่
เอา แล้วผู้ใดล่ะ
ยูริ
<laughs> เออเอาผู้ใดคิดให้ก็ดีเพิ่นละ
เออ
เออเอาทีมนั้นให้เป็น
อ่ะเอาเอาเตยให้พ่อเป็นคนเลือกเอาตีหยังมื้ออื่น
อืม อืม ทีมไหนเนาะ
แล้วสิไปเฮ็ดการบ้านมา
เอ๊ะธีมนั่นแหม พอได้บ่น้อสิสิมีคนเบิ่งให้บ่น้อ ธีมดาบสอนี่มีบ่น้อ
ทีมดาบสอ
อืม
สิไปเฮ็ดการบ้าน
แม่นบ่
ครับ
เอาลองเบิ่งอย่าแต่ผู้หญิงหลายให้ผู้ชายนำแหน่
แม่นบ่
อืม
โอเค
ให้ผู้ชายนำแหน่อั่นหลังจากธีมให้ก็ธีมอิหยังก็หั่น
ทีมจินตลา
ไปจินตลาแล้วก็
จินตลาเมื่อวานนี้โอ้มือนี่เป็นทีมมัน
มือมือมือ
Miss Universe Thailand
เบ้
เขากำลังไปประกวดพอดี
ย เออ
กำลังไปประกวดแล้วก็ประกวดวันที่สิบแปด
เออ
นี่สิฮอดนี่เพราะว่าคนกำลังติดตามโอปอตอนนี้เขาต้องเอาแบบ
อืม ติ
กระแสที่มาแห้งที่สุดตอนนี้
โอ้ย กระแสเราบ่มีคือสิมาเฮ็ดนำให้มีธีมนำเขาเนาะเนาะธีมดาบสอนี่เนาะมันสิคือบ่ล่ะ
รอดูธีมดาบสอ
เออ
แล้วคนจะจำได้มากที่สุด
อืม
<laughs>
ลองเบิ่งบ่ให้แกมนำเขาซื่อๆดอกบ่บ่มีกระแสนำเพิ่นดอกแต่ว่าให้ให้แกมนำเพิ่นไว้แหน่
เออ โอเคครับ
อันเต้ยธนูศักดิ์เฮ็ดให้แหน่อืมมันคือบ่ซั่นเด้
พ่อถามเบิ่งเด้อว่าสิคือบ่
เสียวเสียเสียยืมหมวกบ่เฮาสิ
สิไปลักเอา
ลากเอาติ
<laughs> แล้วสิบ่บอกพ่อ
อืม
คือเป็นการเซอร์ไพรส์
เบ้
บอกบ่ได้แต่ว่าสิไปลักเอา
ย อืม อ๋อเก็บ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 เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บอืมบ่ทันโดนนำเขาเด้
<laughs> ครับครับ
อย่าเล่นแต่เพลงผู้หญิงหลายมันสิเป็นมันสิเป็นไปแนวใหม่เด้บอกให้
โอเค
อืม